We should tell him the truth.
ตัวอย่างไม่ได้ทำหน้าที่นั้นเลยครับ แต่มันเป็นเหมือนกับ showcase ชิ้นต่างๆ ที่จะอยู่ในหนังเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดนะครับ เอามาคุยกัน เอามาถอดรหัสดูกันในรายการแบบนี้ครับว่าในตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมาเนี่ย มันมีจุดไหนตรงไหนรายละเอียดอะไรน่าพูดถึงกันบ้างนะครับ เรียกว่าเป็นการเตรียมตัวก่อนที่หนังจริงๆจะเข้าฉายนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าอยากจะติดตามรายการแบบนี้นะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ในแง่มุมต่างๆที่หลากหลายนะครับ สามารถติดตามรับชมได้ที่ Major Group ครับ YouTube Channel นี้นี่แหละ เรียกว่าผลิตออกมาเพื่อคอหนังอย่างพวกเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และวันนี้ Major Trailer Talk ผมจีน Viewfinder มาพร้อมกับตัวอย่างใหม่ล่าสุด สดๆ ร้อนๆ จากภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness เวอร์ชันล่าสุดปล่อยออกมาให้ได้ชมกันเป็นตัวอย่างในช่วงการแข่งขันซูเปอร์โบว์ครั้งล่าสุดครับ ซึ่งตัวอย่างหนังก็โอ้โหสมชื่อครับ เพราะเต็มไปด้วยอะไรต่อมีอะไรที่คาดเดาไม่ได้ครับ ในแบบของ มัลติเวิร์ส แล้วก็มีความ Madness กันแบบสุดๆครับ จนน่าจะเป็นหนังของ Marvel อีกเรื่องที่มีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ในนั้นมากมายครับ ซึ่งถึงแม้ว่าในระยะหลังๆนะครับตัวอย่างของ Marvel เนี่ยจะมีการเปิดเผยอะไรต่อมีอะไรให้เราได้เห็นพอสมควรนะครับ แต่ผมว่า Marvel Studio เขาทราบดีครับว่าต่อให้ไม่เปิดเผยอะไรเลยเนี่ย แฟนหนังเขาก็พร้อมจะตีตั๋วเข้าไปดูหนังของ Marvel Cinematic Universe อยู่แล้ว โดยไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเลยครับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ตัวอย่างนี้ก็เลยออกมาในลักษณะของการนำเสนอว่าจะมีอะไรอยู่ในหนังบ้างครับ โดยไม่ได้บอกเลยครับว่าหนังเรื่องนี้ภาคนี้จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ตัวอย่างไม่ได้ทำหน้าที่นั้นเลยครับ แต่มันเป็นเหมือนกับ showcase ชิ้นต่างๆที่จะอยู่ในหนังเรื่องนี้ครับ ว่าแต่มันมีชิ้นไหนบ้างที่ทาง Marvel หยิบมาให้เราได้ดูก่อนจะได้ดูหนังเต็มๆ เราไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันครับ
Every night, I dream.
ตัวอย่างเปิดเผยออกมาพร้อมกับอะไรที่เราไม่สามารถเชื่อใจได้นะครับ เพราะมันเป็นฉากความฝันของสตีเวนสเตรนจ์นั่นเองครับ ตัวด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ยฝันเห็นดินแดนอะไรบางอย่างที่ดูมืดมืดครับ คล้ายกับเป็นประตูสวรรค์หรือว่าประตูนรกอะไรแบบนั้นครับ ในฉากตอนต้นเนี่ยเปิดเผยให้เราเห็นตัวละครสำคัญนั่นก็คือ America Chavez ครับหญิงสาวที่มีพลังพิเศษอย่างไม่น่าเชื่อเนี่ยแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาของหนังภาคนี้ครับดูเหมือนว่า America Chavez กำลังเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างนะครับว่ากันว่าอาจจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Nightmare นั่นเองครับเพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับ Doctor Strange ภาคแรกอย่างสกอตต์เดริกสันนะครับแกเคยพูดเอาไว้ครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย Nightmare เนี่ยถูกวางตัวเอาไว้ว่าจะให้กลายเป็นตัวร้ายในหนังภาคที่สองครับเขาอยากจะใช้มันในลักษณะนั้นครับแต่เมื่อถึงเวลานี้นะครับเราก็รู้กันดีอยู่แล้วแหละครับว่าสกอตต์เดริกสันเนี่ยเดินออกจาก Marvel Cinematic Universe ไปเพราะว่าความเห็นบางอย่างไม่ลงตัวกับสตูดิโอครับแล้วผู้กำกับที่เข้ามาแทนที่สกอตต์เดริกสันในการกำกับหนัง Doctor Strange ภาคสองนี้ก็คือผู้กำกับหนังซูเปอร์ฮีโร่ในตำนานอย่าง Sam Raimi นั่นเองครับพอ Sam Raimi มาเป็นคนกำกับหนัง Doctor Strange ภาคนี้เนี่ยเขาจะยังคงใช้ตัวละคร Nightmare อยู่หรือไม่แล้วจะใช้ Nightmare ในรูปแบบไหนจะเป็นตัวร้ายเหมือนที่สกอตต์เดริกสันเคยวางเอาไว้หรือเปล่าอันนี้ต้องไปพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์ครับ ช่วงแรกของตัวอย่างจบลงตรงที่ฉาก Doctor Strange ตื่นขึ้นมาครับซึ่งเอาจริงๆผมว่าเราก็มั่นใจไม่ได้อยู่ดีเลยครับว่าไอ้ที่เราเห็นช่วงประมาณสิบวินาทีแรกของตัวอย่างเนี่ยอันไหนฝันอันไหนจริงอันไหนเป็นจินตนาการอันไหนคืออะไรกันแน่ครับแล้วตัวอย่างหนังก็กลับมาเล่าเรื่องราวของ Doctor Strange ว่าเขาพยายามจะปกป้องโลกพยายามจะแก้ไขทุกอย่างให้ดีที่สุดครับซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นใน Doctor Strange ภาคนี้เนี่ยอันนี้ไม่น่าจะพลิกล็อกนะครับน่าจะเป็นปัญหาที่อ้างอิงมาจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame รวมทั้ง Spider-Man No Way Home ด้วยครับที่ Doctor Strange ใช้พลังความสามารถของตัวเองในการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ต่างๆครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดภาวะซึ่งส่งผลกระทบต่อมิติคู่ขนานนะครับอย่างที่ตัวละคร Wong ออกมาบอกว่า Strange นายจะควบคุมไม่ได้ทุกอย่างนะ
To protect our world. You cannot control everything.
ตัวละคร Wong ยังบอกว่าการเปิดประตูมิติเนี่ยจะทำให้มีบางสิ่งบางอย่างหรือว่าใครบางคนก้าวเข้ามาครับซึ่งการตัดสินใจบางอย่างของ Doctor Strange ก็ทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรงตามมาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหลุดเข้ามาในมิติของสิ่งมีชีวิตสุดอันตรายต่างๆครับอย่างไอตัวละครที่มีเขาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ที่มีชื่อว่ารินทราหรือตัวละครสัตว์ประหลาดที่มีดวงตาขนาดใหญ่แล้วก็หนวดคล้ายๆปลาหมึกนะครับไอตัวละครชูแมนกูรัสนั่นเองครับแต่ที่น่าจะเป็นไฮไลท์จริงๆนะครับน่าจะไม่ใช่เรื่องของสัตว์ประหลาดจากมิติอื่นๆครับแต่น่าจะเป็นเวอร์ชั่นของตัวละครที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น Doctor Strange เวอร์ชั่นที่เราเคยเห็นมาจาก What If ครับ Wanda แม็กซิมอฟเวอร์ชัน Dark
Wanda.
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ตัวละครทั้งสองต้องมาต่อสู้กับตัวเองในอีกมิติหนึ่งครับแถมบางตัวละครเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่สองเวอร์ชันนะครับโดยเฉพาะ Doctor Strange นี่แหละครับที่มีทั้งเวอร์ชันปกติเวอร์ชัน What If แล้วเราก็เห็นมีเวอร์ชันดูคล้ายๆซอมบี้ครับแล้วที่โผล่มาอีกเวอร์ชันไม่ได้อยู่ในตัวอย่างนี้นะครับแต่โผล่มาใน ที วี spot ครับกับ Doctor Strange ในโฉมที่เขาเรียกกันว่า Defender Strange นั่นเองครับอันนี้เนี่ยน่าจะนำมาซึ่งพล็อตสำคัญของหนังส่วนหนึ่งแหละครับในตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า Doctor Strange ได้ถูกลงโทษจากองค์กรองค์กรหนึ่งครับที่มีหน้าที่คอยดูแลความเป็นไปของโลกคู่ขนานต่างๆครับซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าถ้ามีองค์กรนี้อยู่ มันก็มีความเป็นไปได้ครับ ที่เราจะได้เห็นตัวละคร Professor X อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยครับ ซึ่งตัว Defender Strange เองก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะอยู่ในองค์กรนี้เช่นเดียวกันครับ แต่ที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครตัวนี้ครับ ตัวละครที่มีไฟลุกท่วมขึ้นมาครับ คือใครเป็นแฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเห็นแวบแรกก็น่าจะรู้สึกว่าไอ้นี่มันน่าจะเป็น Human Torch จาก Fantastic Four นะ แต่ความจริงแล้วมันจะเป็น Human Torch จริง ๆ หรือไม่อันนี้ไม่ทราบครับ แต่ถ้าขยับไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าดูให้ดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวละครตัวนี้มันสวมเกราะสวมชุดอะไรบางอย่างอยู่ครับ ซึ่ง Human Torch ตามดั้งเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เกราะอะไรแบบนั้นครับ ดังนั้นแล้วความเป็นไปได้ว่าไอ้ตัวละครที่มีไฟลุกท่วมเนี่ยจะเป็นตัวอะไร เป็นไปได้หลายตัวละครมากครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครโนวาที่ทาง Marvel Studio พยายามจะสร้างมาหลายรอบแล้วครับ หรืออาจจะเป็น Captain Marvel ที่มาจากมิติอื่นครับ หรือสุดท้ายครับความเป็นไปได้ไอ้นี่ก็เป็นไปได้สูงครับ ตัวละครใหม่อย่าง America Chavez นั่นเองครับ หรือจริง ๆ แล้วตัวละครไอ้ไฟลุกเนี่ยอาจจะเป็น Iron Man ในเวอร์ชัน Superior Iron Man หรือว่า Iron Man เวอร์ชันตัวร้ายนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะครับ หุ่นยนต์เหล่านี้คงไม่ใช่ลูกสมุนของอัลทรอนอย่างที่หลายๆ คนคิดครับ แต่อาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของ Superior Iron Man ก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ตัวละครตัวที่ว่านี้ก็เต็มไปด้วยความน่าสนใจเต็มไปหมดครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยยังมีอะไรน่าสนใจอยู่ในตัวอย่าง Doctor Strange เวอร์ชันนี้อีกเยอะแยะเลยครับ ทั้งตัวละคร America Chavez ที่ดูเปิดตัวใช้ได้เลยครับ แล้วก็น่าสนใจว่าระยะหลังๆเนี่ยทาง Marvel Studio มีการใส่ตัวละครวัยรุ่น เป็นเด็กรุ่นใหม่ของซูเปอร์ฮีโร่เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆครับ จนดูเหมือนว่า Young Avengers น่าจะมาแน่ๆแล้วครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ยังมีฉากที่น่าสนใจครับ กับตัวละครดรคริสตินพาลเมอร์ครับ ตัวละครของ Rachel McAdams แฟนเก่าของด็อกเตอร์ สเตรนจ์นั่นเองครับ ที่ดูเหมือนว่าเธอกำลังเข้าพิธีแต่งงาน แต่เจ้าบ่าวเนี่ยอาจจะเป็นตัวสตีเฟนสเตรนจ์เองก็เป็นไปได้ครับ แต่ถ้าไม่ใช่สตีเฟนสเตรนจ์นะครับ นี่น่าจะเป็นผลกระทบจากการ ห้า ปีที่หายไป เพราะด็อกเตอร์สเตรนจ์หรือว่าสตีเฟนสเตรนจ์เนี่ยแกโดน blip หายตัวไปด้วยครับ ดังนั้นแล้วมันก็มีความเป็นไปได้แหละครับที่ gap ช่องว่าง ห้า ปีเนี่ยคริสตินพาลเมอร์จะพบรักใหม่ไปเรียบร้อยแล้วครับ
You break the rules. Look out! And become a hero.
ในตัวอย่างหนังมีฉากที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์เจออนุสาวรีย์ของตัวเองด้วยครับ ซึ่งไอ้นี่ก็อาจจะเป็นมิติคู่ขนานเช่นเดียวกันครับ แต่เกิดอะไรขึ้นกับด็อกเตอร์สเตรนจ์ในโลกกันแน่ครับ และสุดท้ายไอ้ตัวละครที่ว่ามันดูคล้ายๆซอมบี้เนี่ยมันพาเราไปสู่อะไรกันแน่ อันนี้ต้องรอพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมว่าสมศักดิ์ศรีแหละครับกับการได้คนทำหนังสยองขวัญระดับตำนานอย่าง Sam Raimi มาดูแลด็อกเตอร์สเตรนจ์ภาคนี้ครับ เพราะหนังเต็มไปด้วยบรรยากาศ horror thriller เต็มไปหมดเลยครับ ผสมผสานกับความแฟนตาซีในแบบที่ Sam Raimi เคยทำมา แล้วเราก็เคยได้เห็นในหนังชุด Evil Dead นั่นเองครับ
And become a hero. I do it, I become the enemy.
ดูเหมือนว่านี่จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เกิดคำถามตามมาเต็มไปหมดเลยครับ และดูจากแนวทางแล้ว Doctor Strange in the Multiverse of Madness ก็น่าจะเป็นหนังที่นำไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆของจักรวาลมาเวลครับ แต่ที่แน่ๆคือผมบอกแล้วนะครับ ผมเตือนแล้วนะครับ เรายังไม่สามารถเชื่ออะไรได้เลยในตัวอย่างตัวอย่างนี้ครับ ไม่ต้องพูดถึงหรอกครับว่ามาเวลจะสับขาหลอกหรือว่าทำ ซี จี ปลอมอะไรขึ้นมาแบบที่เคยทำมาหรือเปล่าครับ ตัวละคร Doctor Strange เองถือว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่จอมขมังเวทอยู่แล้วครับ คิดแผนการอะไรเต็มไปหมดอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วในตัวอย่างที่เราเห็น ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ที่เราจะไม่สามารถมั่นใจได้เลยครับว่าอะไรเป็นเรื่องจริง อะไรเป็นเรื่องปลอม อะไรเป็นความฝัน อะไรเป็นความจริงกันแน่ครับ และนี่แหละครับ ตัวอย่างล่าสุดจาก Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับ ที่ผมจีน Viewfinder หยิบมาถอดรหัสให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ใน Major Trailer Talk ในคลิปนี้ครับ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องอะไร อย่าลืมอยากดูเรื่องไหน คอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้นะครับ เดี๋ยวมา Trailer Talk ให้ดูวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ